พ้อกันยามบ่ายก็จ้ะพี่น้อง บ่ายสามโมง บ่ายสามโมง
ไม่
สามโมงแลงสี่โมงแลงจ้า
จับจะกดนะ จับนี่เขา สายไฟ
ยายสิไปนาคือเก่าล่ะจ้า คันบ่ไปนาก็มี แนวถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า คุณยายสิไปนาเด้อบัดนี้เด้อเบิ่งหนทางเด้อบัดนี้เบิ่งหนทางจ้า
อะไรเจ้าข่อย
ไป เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งเบิ่งนำทางเด้อจ้าเบิ่งเบิ่งหญ้าจะได้ยังไปหลายคักแท้ คลองน้อยบ่มีน้ำจ้าน้ำคลองมันบ่ปล่อยมาจ้า แรงคักแรงแน่จ้าแรงคัก บ้านคุณยายหนูจันทร์ Family แรงคักจ้าพี่น้อง คอนกรีตใกล้วิดแล้ว มันทางบ่ดีเด้อจ้าบ่เนี่ยบัดนี้ คุกคักคุกคักเด้อจ้า วิดถนนคอนกรีตแล้วจ้าพี่น้อง โซเฟอร์โซเฟอร์ คุณยายสิไปเบิ่งเขาจ้าพี่น้องมันพ่อเกี่ยวไปโอ้ยรถเต้นจ้า มันสิพ่อเกี่ยวไปแต่ไปเบิ่งได้อจ้าเด้อ ติดตามเบิ่งว่าคุณยายไปหอดหน้านี่มันสิ พ่อเกี่ยวไปเขา บรรยากาศวิวนำทางข้างถนน มาเนี่ย บ่แดด โอ้ยตากป่าไว้บ่ได้เบิ่งหอดป่าได้อบัดนี้ พี่น้อง ยางหกคักบ่นี่ น้ำคลองมามาเขาเจ้าบ่มาถางออกเลยแม่พี่น้องแม่คลอง สายคลองหน่อยแม่ จะได้ว่าเปิดหอน้ำมาจ้ะน้ำบ่มี เปิดกินเบิดเนาะ เปิดน้ำกินเบิดแม่พี่น้องยามเฮ็ดใส่หน้าปีบ่มีน้ำแม่จ้า มีเลยฝนก็บ่ตกจ้า ฮอดนี่แค่นี้ บริเวณข้างทาง แห้งแล้งคักได้จ้าพี่น้อง จะได้สิได้เกี่ยวเขาจ้าเขาหน้าปีไหมจ้า ถ้าผู้ใดใส่เขาหน้าปังเดี๋ยวนี้มันก็ได้เกี่ยวเลยจ้าพี่น้อง หน้าปีมันไม่น้ำใส่ไหม ดอกช่วงนี้ก็ได้เกี่ยวอยู่เขาหน้าปังจ้า ของยายก็ไปเบิ่งว่ามันพ่อเกี่ยวไปจ้า นี่เออทางนี้ทางนี้บ่หกปานใดนี่คลองหน่อย เป็นคลองอยู่
นั่นหนาในการคนผู้เกี่ยวมาก
เกี่ยวหญ้าตะกะแตนอยู่กับข้างนี่อ๋อ เอออ่อนๆไปมัน ไปเบิ่งเขาว่าพ่อเกี่ยวไปคุณยายไปหาหญ้าไว้ตะกะแตนพร้อมจ้าพี่น้อง เรียกก็ว่าไงหญ้าทาง โอ้แรงแหงคักเนาะพี่น้อง เอากล่องกันซะมานั่น ภาพเด่นบ่จ้าพี่น้อง คุณยายขี่ขี่รถซาเล้งไปนา แต่บ่มีถ้าบ่ได้บ่ได้ไปนาก็บ่มีคลิปสิลงให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้า ต้องไปหาวิวสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ญาติหมู่บ้านนี่มันถึง
โอ้ยเบิดแล้วตำย่าน ออกตำย่านนี่ก็ปลาแดกบองจ้ะพี่น้องเอาไงเราเอาตำย่านกินกับปลาแดกบอง แต่ว่าอั่นคนก็สิบ่เคยกินน่ะเนาะบ่เคยกิน เออทางแม่ไอ้ซั่น โอ้ยแฟนไม่ได้ รถไถใหญ่มันมาเกียดหนทางไปจ้ะพี่น้อง รถบ่ติดแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้เอ้ยบ่ใหญ่รถบ่ติดแล้วพุ่น ไปบัดนี้ได้บ่บัดนี้เฮา ไปเลยจ้าติดเด้อติดเด้อแห่งหน้าแห่งไกลเด้อจ้าแต่สิฮอดนาแม่เนาะ โอ้ยรถทางเลยพี่น้อง เออเป็นอีกคือเก่าแล้วจ้า
โอ้ย
เป็นจั่งซั้น รถบ่ติดแล้วจ้าพี่น้องคิดว่านี่รถทางหัวเทียนบอดปะนะ เบิ่งเข้าข้างทางไปก่อนนะพุ่น
เออ
เขียวบ่จ้าเขียวบ่
ตะกี้มันก็บ่เป็นโคตรแมงเนาะ
เบิ่งนี่พี่น้องรถไถใหญ่มันมาเกียดหนทาง เกียดไปไปพอได้เกี่ยวเขาแก่เขาขึ้นมาง่ายๆเนาะจ้ะ ติดติดเด้อติดเด้อแฮงอยู่ไกลเด้ออยากไปฮอดเห็นหน้าจ้า มื้อนี้รถบ่ติดจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไปส่ำนี้ก็ได้จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยจ้า